ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำมะม่วงป่าดองเกลือกันนะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตนะครับ หรือว่า สอนการทำมะม่วงป่านะครับ ในการทำมะม่วงป่าดองเกลือนะครับ ซึ่ง ขั้นตอนก็มีดังนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการตัดหัวนะครับ แล้วก็ ผ่าครึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือนะครับ เพราะว่า มะม่วงป่าเนี่ยยางของเขาก็จะเยอะนะครับ เดี๋ยว พอดีผมใช้มืออีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์มือถือเพื่อ ถ่ายนะครับ ก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่เดี๋ยว ผมทำเสร็จเดี๋ยวจะ ลงขั้นตอนต่อไปให้ดูนะครับ ก็สำหรับผ่าครึ่งแล้วนะครับ เราก็จะเอา เม็ดของมะม่วงเนี่ยออกนะครับ ซึ่ง กลิ่นของมะม่วงป่าเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ซึ่งถ้าใครเคยได้กินนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่า มะม่วงป่าเนี่ยเขามีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ เราเอาเมล็ดออกแล้ว แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือต่อเลยนะครับ นะครับ นี่ก็คือมะม่วงที่เราหั่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการแช่น้ำเกลือไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับ คือถ้าถ้าเราไม่แช่น้ำเกลือนะครับ ก็ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่ายางของมะม่วงป่าเนี่ย เขาเยอะนะครับ ถ้าเรากินนะ มันจะคันปากนะครับ เราก็เลยต้องทำการแช่น้ำเกลือเพื่อล้าง ยางของมะม่วงออกนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็มามาเตรียมน้ำสำหรับ ดองมะม่วงกันนะครับ ซึ่ง เราก็จะใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลนะครับ ซึ่ง เราก็จะใส่เกลือลงไปในน้ำนะครับ ใส่ให้มันเค็มๆไว้นะครับ ว่ามะม่วงเราก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ อยากรู้ว่าใส่เยอะใส่น้อยก็ลองชิมดูนะครับ ส่วนทำไมผมถึงใส่น้ำตาลด้วยนะครับ ก็ เพราะว่า มะม่วงป่าเนี่ยครับ มันมีรส รสชาติเปรี้ยวแล้วก็เปรี้ยวมากด้วยครับ ผม ก็เลยต้องใส่น้ำตาลด้วยนะ แล้วก็ ปรุงรสได้ ตามที่เราชอบเลยนะครับ ว่าจะเอารสชาติแบบไหน น้ำตาลนะครับ ถ้าจะให้ดีเป็นน้ำตาลทรายแดงจะดีมากเลย นะครับ แล้วก็ คนให้ละลาย เข้ากันเลยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำมะม่วงที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งแช่เกลือแล้วก็ ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็จะนำใส่กระปุกที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับก็ ใส่น้ำเกลือแล้วก็น้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะครับ เทใส่ลงไปเลยนะครับ เทใส่ให้ทั่วมะม่วงเลยนะครับ ก็หลังจากนี้อีก สามวันก็สามารถ นำออกมากินได้เลยนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยนะครับ นี่ ก็รอเวลาอีกแค่สามวันนะครับ ก็จะได้กินมะม่วง ป่าดองน้ำ เกลือแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอ จบการสอนการทำมะม่วง ดองน้ำเกลือไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ